วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับครบรอบ สิบเอ็ด ปีรัฐประหารของลุงตู่ผมอยากจะพูดถึงมรดกหรือกรรมนะครับที่เราได้รับจากลุงตู่ ห้า ประเด็น ประเด็นแรกนะครับการเมืองที่เละเทะยกตัวอย่างการฮั้วสวมันฮั้วสวกันได้เพราะว่ากฎกติกาของรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญที่มาจากคณะคสชคณะคสชที่มาจากการทำรัฐประหารรัฐธรรมนูญที่ทำประชามติแต่ประชามติภายใต้กระบอกปืนของทหารประชามติที่ถ้าคุณรณรงค์ต่อต้านคุณโดนเข้าคุกอีกประเด็นหนึ่งนะครับการเมืองที่เละเทะเหมือนกันเละเทะเพราะว่าพรรคร่วมมันเละเทะและมันร่วมกันอย่างเละเทะแบบนี้ก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญให้อำนาจกับสวสวที่มาจากคสชสวที่มาจากการทำรัฐประหารสวที่มีอำนาจเลือกนายกสวที่ไม่ได้มาจากประชาชนอีกประเด็นหนึ่งนะครับเศรษฐกิจที่มันเละเทะมันเละเทะล้าหลังทุกวันนี้เพราะว่าเก้าปีภายใต้ลุงตู่นะครับไม่ได้ทำอะไรเลยที่จะปฏิรูปเปลี่ยนแปลงพัฒนาเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราจึงล้าหลังในขณะที่ประเทศอื่นเขาไปไกลแล้วเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ จี ดี พี ของเราจึงโตรั้งท้ายของอาเซียนอย่างต่อเนื่องอีกประเด็นหนึ่งนะครับทุนศูนย์เหรียญสวมรอยสินค้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอื่นๆทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเริ่มต้นมันฟูมฟักมันเฟื่องฟูและมันระเบิดขึ้นมาปัจจุบันนี้ก็เพราะว่าเก้าปีภายใต้ลุงตู่ไม่ได้กวาดล้างไม่ได้ป้องกันไม่ได้ปฏิรูปไม่ได้เปลี่ยนแปลงปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้อีกประเด็นหนึ่งนะครับตึกสตงตึกกสทชตึกรัฐสภาทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะครับมันคือระบบราชการที่มันเรืองอำนาจมาตั้งแต่ยุคลุงตู่ไม่มีใครสามารถแตะต้องได้ลูกหลานของคสชก็นั่งเป็นประธานเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะองค์กรอิสระเข้ามาทำมาหากินกับเงินของประชาชนทั้งหมดนี้นะครับการเมืองมันเละเทะเศรษฐกิจมันเละเทะสังคมมันเละเทะมันไม่ใช่อยู่ดีๆเกิดขึ้นเพราะว่าเรามีการเลือกตั้งมันไม่ใช่อยู่ดีๆเกิดขึ้นเพราะว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแต่เพื่อไทยในฐานะรัฐบาลมีความรับผิดชอบที่จะต้องแก้ไขไม่ใช่ทำให้มันทวีคูณเลวร้ายยิ่งขึ้นและอยู่ดีๆนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าอนาคตใหม่ก้าวไกลหรือประชาชนทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะครับมันมีการจุดชนวนเกิดขึ้นเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วณวันนี้เพราะฉะนั้นนะครับไอ้ระบบชั่วที่เราควรยกเลิกที่อาจารย์เจตพูดถึงนั้นผมแนะนำให้ไปดูข้อเท็จจริงทางด้านประวัติศาสตร์นะครับ เก้าสิบสาม ปีที่ผ่านมาตั้งแต่คณะราษฎรยึดอำนาจ เก้าสิบสาม ปีนี้ข้อเท็จจริงคืออะไรเราเป็นเผด็จการยาวนานและบ่อยครั้งขนาดไหนเรามีการปฏิวัติบ่อยครั้งขนาดไหนและเราเป็นประชาธิปไตยสั้นและน้อยนิดขนาดไหนนี่ไม่ใช่ความคิดเห็นนะครับนี่คือข้อเท็จจริงทางด้านประวัติศาสตร์ขอบคุณครับ